ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมบอยเศรษฐีนาคราชอีกแล้วเดี๋ยวจะพามาชมที่สวยๆอยู่ข้างหลังนี่เองมาอยู่ใต้ต้นสะเดาก่อนอ่ามาล่มๆก่อนช่วงนี้อากาศร้อนฤดูร้อนอากาศร้อนมากครับ เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศรอบตัวก่อนนะนี่ภูเขา เนี่ยรอกล้องแป๊บนึงนี่นี่นี่เห็นไหมฮะภูเขาเสาไฟพึบพับเลยอยู่กลางชุมชนอยู่ใกล้หมู่บ้านด้วยผมจะพามาชมที่สวยๆอีกหนึ่งแปลงนะอ่าเจ็ดไร่ไม่แพงมากเจ็ดไร่ ติดถนนลาดยางด้วยไปเดี๋ยวพาไปดูก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง สวยครับแปลงนี้ค่อนข้างสวยอีกหนึ่งแปลงอะนะแต่ก็มีข้อเสียนะไม่ใช่ว่ามีแต่ข้อดี perfect ไม่ใช่ครับ อ่ะเดี๋ยวดูรถก่อนนั่น ทิศอึ่งมาแล้ว นี่แปลงนี้ครับ ดูวิวก่อนดูวิวเห็นป่ะ วิวอย่างก็เขาค้ออย่างก็ภาคเหนือเลยแต่อยู่ภาคกลางนี่เองนี่ไอ้เขียวๆทั้งหมดนี่เลย นี่เขียวๆหมดเลยเห็นไหมฮะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยหมดเลยไอ้เขียวๆเนี่ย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 เจ็ดไร่ติดถนนลาดยางด้วย ติดลาดยางจริงๆเจ็ดไร่แล้วอยู่กลางชุมชนด้วย เห็นไหมฮะรถวิ่งพึบเลยเดี๋ยวดูรถ อ่านี่เห็นไหมไปละอยากรู้ว่าแปลงนี้ราคาเท่าไหร่นะเจ็ดไร่เนี่ยมันราคาเท่าไหร่มันอยู่ที่อำเภออะไรจังหวัดอะไรยังไงตามผมบอยเศรษฐีนาคราชมาเดี๋ยวผมพาไปชม วิวอย่างนี้เลยปลูกบ้านเหมาะครับ อ่ะตามมาครับถ้าชอบแปลงนี้ฝากพิมพ์เลขเก้าเก้าเก้าให้ผมหน่อย ตามมาครับ ให้ดูวิวรอบหนึ่ง โชว์โชว์ของสวยต้องโชว์ ตามมาครับ
คิดจะซื้อที่ดิน เลือก บอยเศรษฐีนาคราช
อ้าวไปครับไปไปเราไปบินบนฟ้ากันไปเหินฟ้ากันนะครับนี่แสดงให้ดูตั้งแต่ตอนเริ่มขึ้นยางมะตอยแล้วก็บินเหินฟ้าเลยนะครับตามผมมาแล้วกันคลิปนี้เดี๋ยวจะพาไปชม มุมสูงก่อนอ่าแล้วตอนท้ายนะจะพาไปเดินดินกับทิศอึ่งใจเย็นๆเออแต่คลิปนี้ใช้เวลานานหน่อยนะยี่สิบกว่านาทีชมกันไปเพลินๆหน่อยแล้วกันนะครับเหมือนดูหนังดูละครดูซีรีส์กันนะเป็นเพื่อนกันไปเพลินๆหน่อยเนาะนี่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 เดี๋ยวจะพาบินนะความสูงประมาณสักห้าสิบเมตรแล้วกันเนาะจากพื้นดินนะครับสูงขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆวิวสวยไหมล่ะข้างหน้านี่แหละนี่นี่ถึงแปลงเราแล้วแปลงเราที่มีข้าวโพดเห็นไหมเขียวๆอยู่ไหนที่ผมทำลูกศรเนี่ยสีเขียวทั้งหมดนี่เลยเออติดถนนเป็นร้อยเมตรเลยนะแปลงเนี้ยเจ็ดไร่เออเจ็ดไร่แล้วอยู่ใกล้ชุมชนด้วยเห็นไหมหลังคาบ้านคนนี้พึบพับพึบพับเลยเจ็ดไร่นี่ไม่แพงมากชมกันไปเพลินๆก่อนอ่านี่ เห็นไหมผมแสดงมันเหมือนกับเกือบๆจัตุรัสเลยอะแสดงให้เห็นเลยว่าเออกว้างคูณยาวเท่าไหร่เมื่อกี้ลูกศรสีเขียวๆอะเนาะนี่แปลงนี้ มุมนี้อาจจะไม่ค่อยมีบ้านคนนะเนี่ยเนี่ยผมมันมีสองมุมไงมุมที่มีบ้านคนกับไม่มีบ้านคนเออมุมที่มีบ้านคนนี่ก็อยู่ใกล้ๆกับที่เราแปลงเราติดลาดยางด้วยนะที่ผมพูดไปเมื่อกี้ร้อยกว่าเมตรก็ไม่ธรรมดานะและแปลงนี้โฉนดคุดแดงด้วยเออซื้อไปโฉนดคุดแดงต่ำกว่าถนนก็ไม่เยอะเอาไปปลูกบ้านได้สบายๆเลยโฉนดผืนเดียวเออราคามันก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายนักหนานะเจ็ดไร่เนี่ยขายอยู่สองล้านกว่าบาทเองเออสองล้านกว่าบาทก็ถือว่าไม่ได้แพงอะไรมากนี่นะท่านดูไปเรื่อยๆนะเนี่ยข้างหน้านะหมู่บ้านทั้งนั้นแหละนะหลังหมู่บ้านนี่ก็เป็นหุบเขานี่แหละไอ้แปลงที่ผมทำลูกศรสีเขียวนี่แหละแปลงเราทั้งหมดมันมีสองช่องนะตรงกลางก็ทำไว้ที่เป็นถนนเล็กๆสรุปง่ายๆก็คือทั้งสองช่องเลยอ่ะนั่นแหละหมดเนี่ยสี่เหลี่ยมๆกลุ่มนี้เลยอ่ะไอ้กลุ่มกลุ่มนี้เอาพูดง่ายๆนั่นแหละฮะติดถนนเนี่ยในด้านหน้าเนี่ยไฟฟ้ามีประปามีอินเทอร์เน็ตมีนะครบครันเลยนะครับครบหมดเลยนี่เดี๋ยวผมจะทำลูกศรให้เห็นสี่มุมนี่แหละเออสี่มุมนี่เลยชัดๆอย่างนี้กันเลยนะครับ ดูอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ละเอียดมากเดี๋ยวต้องเนี่ยดูตอนท้ายๆไปเรื่อยๆเนี่ยจะมีภาคสนามภาคเดินดินให้เห็นเลยเดินให้เห็นกันจะๆเลยอย่างนั้นถึงจะชัดเจนมากกว่านะครับน้ำไม่เคยท่วมนะไม่เคยมีประวัติน้ำท่วมแล้วก็จากกรุงเทพเนี่ย ก็ถือว่าประมาณสักร้อยกิโลแล้วกันจากนี้ไปกรุงเทพนะขับรถชั่วโมงครึ่งก็ถึงแล้วนี่เห็นไหมเห็นหมู่บ้านไหมยิ่งบินสูงยิ่งเห็นนะเห็นไหมจากนี้ไปหมู่บ้านใหญ่เนี่ยก็ประมาณสัก สี่ห้าร้อยเมตรเองเนี่ยหน่อยเดียวเองเดินเอายังได้เลยอ่ะเผลอๆไม่ถึงสี่ร้อยห้าร้อยเมตรหรอกสองร้อยเมตรก็ก้าวเข้าสู่บ้านหลังแรกๆแล้วนะเพราะฉะนั้นมันไม่ได้ไกลอะไรมากมายเลยนะครับเนี่ยเนี่ยในกรอบนี้เลยเนี่ยชัดๆอย่างนี้เลยกรอบนี้เลยสีม่วงนี่แหละอ่าแปลงนี้ตั้งอยู่ที่ อู่ทองนะอู่ทองสุพรรณบุรี สุพรรณบุรีนี่หลายคนไปล่ำลือว่าน้ำมันทงน้ำมันท่วมขายนี่นงนี่น้ำไม่ใช่หรอกครับไม่ได้ขายที่หนีน้ำท่วมอะไรหรอกขายหนีปัญหาหนี้สินนี่แหละเอาง่ายๆตรงๆกันเลยนะครับเศรษฐกิจมันไม่ดีหนี้สินครัวเรือนหนี้ครัวเรือนมันเยอะเอาพูดง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับแปลงนี้อาจจะไม่ดีที่สุดนะผมพูดกับทุกคลิปให้ท่านไปชมแปลงอื่นเจ้าอื่นมาก่อนถ้าท่านตัดสินใจไปดูที่อื่นแล้วไม่ชอบก็ค่อยมาดูแปลงนี้ก็ได้เป็นทางเลือกให้แก่ท่านอย่าเพิ่งมาแปลงนี้แปลงแรกท่านจะตัดสินใจบางทีมันไม่ถูกใจหรอกแวบแรกให้ไปดูเยอะๆนะเป็นเป็นประโยชน์กับท่านไม่ได้เป็นประโยชน์กับผมนี่ใช่ไหมล่ะฮะเพราะฉะนั้นท่านไปดูเยอะๆหลายๆที่แล้วเปรียบเทียบเอาละกันถ้าคิดว่าใช่ก็ก็ค่อยๆค่อยมาดูค่อยมาเข้ากระบวนการซื้อขายแล้วกันถ้าไม่ใช่ก็ดูไปเรื่อยๆก่อนเนาะอ่าเดี๋ยวผมจะลงจอดละอ่าเดี๋ยวไปเดินภาคสนามไปเดินภาคพื้นดินกันจะได้เห็นเต็มๆเลยว่ามันเป็นยังไงนะผมทำคลิปทั้งหมดเนี่ยเพื่อเป็นประโยชน์กับท่านเป็นทางเลือกให้แก่ท่านนะเพราะฉะนั้นลองชมกันมันอาจจะใช้เวลานิดนึงอ่ะตามผมมาเลย
อ่ะโอเคครับเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับอย่างที่ให้ชมเมื่อกี้ไตเติ้ลไปอ่ะนะสวยครับแปลงนี้สวยบรรยากาศสวยแล้วก็ติดถนนนะนะข้อเสียก็มีหลายข้อนะแต่ข้อดีก็ไม่ใช่ว่าน้อยเหมือนกันนะครับเดี๋ยววันนี้จะให้ไปชมกันทิศอึ่งเดี๋ยวมากันทิศอึ่งด้วยเนี่ยเข้าเรื่องเข้าราวเลยไปทิศอึ่ง
<laughs> ไปเลยเหรอ
ไม่ต้องไม่ต้องลีลาเลยเลย
โอ้โห
วันนี้จ่อจ่อกล้องเลยอ่ะ
พอกินข้าวอิ่มเมื่อกี้นี่นะ
เดี๋ยวผมไม่ให้เปิดโอกาสให้อู้
<laughs>
ต้องเจอหน้าปุ๊บเข้ากล้องเลย
เอาเลยไง
อ้าว
โอ้กำลังลมกำลังเย็นเลย
เห็นดูวิวดูวิวดูวิว
นะ
อ่าวิวสวยเลย
หยอดไม้ปิว
ก่อนก่อนที่เราจะไปชมที่ที่อึ่งเล่าให้ฟังหน่อยมันอยู่ที่ไหน
อันนี้อยู่ที่อู่ทอง
อู่ทอง
สุพรรณบุรี
สิงห์บุรี
สุพรรณบุรี
สุพรรณบุรีโอ้โหผมทำไมมันเพี้ยนขนาดนี้
อ่า เอ๊
อยู่ที่ อะไรนะอำเภออ่างทองจังหวัด
อู่ทอง
อำเภออู่ทอง
เออ
โอ้มันมั่ว
อ่างทองไปนู่น
อ๋อคนละที่กัน
คนละที่จะไปอยุธยาไปอะไรดูหรือไง
จะ อ๋ออันนี้อำเภอเรียกว่าอำเภออู่ทอง
อำเภออู่ทอง
จังหวัดสุพรรณบุรี
ชื่อมันก็ดีนะอู่ทอง
แหล่งแหล่งทองแหล่งเงินแหล่งทอง
อ่า
มันไกลจากกรุงเทพไหมแปลงนี้
ไม่ถึงร้อยกิโลนะ
ขับมาไม่ถึงร้อยโล
อ่า
โอ้ยมันจะเข้าป่าเข้าเมืองนี่ไฟฟงไฟฟ้าจะมีเด้อ
นี่คือวิวบรรยากาศเขาเป็นภูเขาไหม
อ่า
อันนี้
ภูเขาอย่างนี้เลยไฟฟ้ามี
เขาดีสลัก
เขาดีสลักเป็นสถานที่แห่งหนึ่งวัดแห่งหนึ่งในในอำเภอ
อ่ามันมีศาลาอะไรนะ
ศาลาเหรอ
อ่าเรียกอะไรนะ
มณฑป
มณฑปข้างบนอ่ะอื
อ่า
ม
มันบ้านท่านอยู่ไหนไม่รู้จับวัดเขาดีสลักแล้วกัน
อ่า
อ่าแล้วเดี๋ยวก็รู้ว่าอยู่ตรงไหนเอง
ครับ
ห่างสักประมาณ สามสี่ กิโล
ประมาณนั้นเนี่ย
นี่เราจะขึ้นไปดูที่เลยไหม
ไปดิ
ไปเลยไปเลย
เออ
ไป
พอดี
โอ้โหฝนกำลังมาเลยอ่ะ
แดดมันร่มฝนกำลังจะมา
อ่าแดดกำลังร่มแดดร่มเราต้องออกจากรูไปรีวิวกัน
<laughs> ไม่ใช่ไอ้อึ่งอ่าง
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
เออ
เมื่อกี้แดดเปรี้ยงเลยอ่ะ
อ่า
เรารีวิวต้นมีนาเนาะ
ต้นมีนาเลย
ได้อย่างนี้ก็สดชื่นเลย
ครับ
โอ้แปลงเรานี่มันคงแล้งน่าดูเลยนะ
ไอ เออตอนนี้เขาปลูกข้าวโพดไว้
โอ้มันจะสวยขนาดไหน
ไปดูดิ
อ่าไปดูกัน
อ่ะ
อ๋อแล้วอยู่คนละฝั่งถนนเหรอ
คนอยู่คนละฝั่งอันนี้เราเห็นต้นไม้
เอ้า ที่หนึ่งที่เราจะรีวิวไม่ใช่แปลงนี้เหรอ
ไม่ใช่เราเห็นร่มไม้ไงเรากินข้าวเสร็จแล้วก็อยากจะพักหน่อยนึง
อ้าวผมก็นึกว่าแปลงนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ยเกือบเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าของก็มาไล่เอง
อ่าไม่มาแล้ว
รีวิวผิดแปลง
อ่า
ไหนแปลงไหน
ของเรานี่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 
ฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะ
เออโอ้เป็นร้อยเมตรเนี่ยติดถนนเนี่ย
เนี่ยนะ
เออ
ที่รถมาโดนเลย
เออ ป้ายแดงด้วย
ป้ายแดงนี่ใช้ไม่หวั่นไม่ไหวเลย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูถนนก่อนดูรถก่อน
นี่
โอ้วิวภูเขาเยอะเลยนะ
โอ้โหยิ่งมาบนนี้ยิ่งเด่นเลยนะ
ไหนไหนเป็นยังไง
นี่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 
เดี๋ยวอยู่มุมนี้ก่อนที่อื่นเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอหมุนตัวก่อน
เห็นไหมเห็นไหม
อันนั้นคือหุบเขามาเลยใช่ไหม
อ่า
แล้วมีหมู่บ้านเต็มไปหมดเลย
บ้านเต็มเลย
น้ำนี่ท่วมถึงยอดภูเขาไหม
บ้าละมั้งในสูงกว่าระดับน้ำดับน้ำที่เท่าไหร่เนี่ยเจ็ดสิบแปดสิบเมตรอ่ะ
อ๋อแสดงว่าไม่ท่วม
ไม่ท่วม
ไหนแปลงไหนยังไง
นี่นี่แต่ข้อเสียมันต่ำกว่าถนนนะประมาณเมตรกว่า
เนี่ยนะแปลงเนี้ยนะ
นี่นี่เลย
ติดถนนกี่เมตรเดี๋ยว
ประมาณร้อยเมตรได้
คุดแดงติดถนนร้อยเมตรได้
เออ
ลึกลงไปล่ะ
ลึกลงไปเนี่ยอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบเมตรเห็นไหม
เจ็ดสิบเมตรเอาง่ายๆที่อื่นพูดง่ายๆเลยข้อเสียคือมันต่ำกว่าถนน
ครับ
ดูยังไงขอบเขตแปลงนี้
เห็นธงไหม คือข้าวโพดต่ำๆอย่างเรา ข้าวโพดสูงๆก็ไม่ใช่
อ่ะง่ายๆ
ไปนู่นเลย
อะไรที่เป็นข้าวโพดต่ำๆเนี่ยของเรา
อ่าเขียวๆเนี่ย
ยันสุดเลย
อ่า
ไอ้ที่มีดินเปล่าๆไม่ใช่
ไม่ใช่
อ่าไอ้ที่ไม่ไอ้ดินเปล่าๆไม่ใช่พูดง่ายๆ
อ่า
ตรงไปเลยนู่นนู่นเลยเนาะ
นั่นแหละ
นู่นเลยอ่ะ
งัวนู่นมันเขาไม่แถมนะ
วัวไม่แถมนะ
งัวไม่แถม
ตัวหนึ่งหลายหมื่นเลย
อ่า
แล้วก็มาด้านนี้
ปึ๊บมีถนนใช่ไหม
อ่ามีถนน
อ่า
ไอ้ที่มีข้าวโพดต้นต้นสูงๆไม่ใช่ของเรา
ไม่ใช่ของเราอีก
ของเราต้นละอ่อนทั้งหมดนี้
อ่า
โอ้สวยเลยดิ
สวยสิ
เราไปดูมุมมุมมุมกันไหม
มุมเอามุมนี้ก่อนดีกว่า
อ่าแล้วแต่ไป
อ่า มุม
โอ้ยมุมนี้สวยที่ปลูกบ้านเนาะ
เออพอมุมนี้แล้วเราก็เดินไปนี่แล้วก็โน่นเลย
อ่าไปไป
อ่าให้ดูให้จบ
ใครชมเราอย่าลืมนะครับคลิปนี้เสียคนละร้อยนะ
เฮ้ย <laughs> เสียแล้วเหรอ
เสียนะค่าชมนะ เสียแล้วเสียแล้ว
อ่าแล้วคนรีวิวอ่ะ เสียมากกว่า
มากกว่าเยอะ
โอ้โห
เดี๋ยวนี้จะไม่ปล่อยฟรีแล้วอะ
<laughs>
รู้สึกคนดูเยอะขึ้นไงเราต้องเล่นตัวเราต้องเขาเรียกว่าอะไรนะที่หนึ่งดังดังแล้วต้องเหลิงต้องเล่นตัว
อ่า
ต้องหลงตัวเองอ่าเราต้องเป็นอย่างนั้น
อ่า เหมือนเหมือนอะไรที่ออกโทรทัศน์เหลืองไปเลยนะ
อ่าเหลืองไปเลย
เออ
ลุงอึ่งอะเหรอ
<laughs> อันเนี้ย ลุงอึ่งดำดีช่องอะไรก็เข้าไปดูนะก็
อ๋อเราไม่ได้เกี่ยวอะไรนะเราไม่ได้พาดพิงใครนะ
อ่า
อ่า
ลุงอึ่งลุงโอ้น่ะ
อ่าปล่อยไปปล่อยไป
นั่นแหละ
พอละ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเนี่ยเขาจะกดนิ้วนิ้วโป้ยกนิ้วให้เดี๋ยวเขาจะกดลงซะ
<laughs>
ไหนขอบเขตมันอยู่ตรงไหนที่อื่น
นี่เขาเว้นระยะจากถนนลงไปแล้วนะ
กี่เมตร
อยู่ที่ประมาณห้าเมตร
คือจากถนนเนี่ยไปธงชมพู
อ่า
ประมาณห้าเมตรเขตนี้คือเขตถนน
ประมาณห้าเมตร
อ่าแล้วจากธงชมพูนี่ล่ะ
ไปเลยปื๊บไปนู่นประมาณผมว่าดูแล้วนะเจ็ดสิบเมตรได้
ไอ้ที่มีต้นข้าวโพดน่ะ
อ่าใช่
ไอ้ที่ดินไม่ใช่ อันนี้ก็คือเหมือนกับทรงโทรศัพท์มือถือติดถนนยาวๆ
อ่าอย่างนี้เลย
มีไหมมีมือถือไหม
มีเอ้า
ขออ่ะ
ไม่ได้เอาลงมา
อ้าวตายแล้วพูดถึงมือถือไม่มีแล้ว
<laughs> เวรแท้ๆปล่อยเรายังไม่รับงานตอนนี้
อ่ะแล้วถ้าใครโทรมาทำไงเนี่ย เอฟ ซี ก็โทรมาเต็มไปหมดเลย
<laughs> เดี๋ยวไว้สรุปตอนเย็น
สืบตอนเย็นโทรกลับตอนเย็นหมด
อ่า ครับผม
แล้วค่อยก็หาข้ออ้างเอา
อ่า
เราพูดเรื่องอะไรกันเนี่ย
<laughs> ว่าติดงานบ้างอะไรบ้างที่แท้ไม่ใช่แล้ว
อ๋อ เอาชื่อผมไม่อ้างบ้างอย่างเงี้ยนะนะ
อ่า คุยงานกันอยู่
สี่ สี่ห้าทุ่มบอยนัดมารีวิวเงี้ยนะ
อ่า
เคยไหม
ไม่เคยนะ
ไม่เคยนะ
<laughs> ครับ
เออแต่บอกมีเป็นรีวิวสี่ห้าทุ่มอย่างเงี้ยกันนะ
เออมันไม่ใช่
งงเลยไปจับผีหรืออะไรเปล่า
<laughs> ไม่ใช่เกมอะไรเกมล่าท้าอะไรผี
คนล่าท้าผี
อ่าเนี่ยขอบเขต
นี่สีชมพูนี้
อ่า
เข้าไปประมาณสุดๆนู้นน่ะ
ปื๊ด ผมว่า อ่า
แล้วก็ตรงมานี่หมดเลย
ได้ไหมหกสิบเจ็ดสิบเมตรได้ไหม
ได้ได้ได้หกสิบเมตรนี่
ได้เนาะ อ่า
ติดถนนยาวๆนี่เลย
อืม
อ่ายันนู่นเลย
ครับ
สุดไหม
สุดเลย
สุดนู่นเลย
อ่า
อ่านี่คือขอบเขตของแปลงนี้
ครับ แต่ตรงนี้เราไม่ลงละเราไปลงตรงนู้นดีกว่านะ
อ้าวไปจะไปไหนก็ไป
เออเพราะว่ามันตรงนี้มันลงยากเลยลื่นแน่ๆเลย
สไลเดอร์ลงไปเลยกระโดดพุ่งเหลา
อ่า สมัยตอนเป็นเด็กๆเคยเด็กเคยเด็กอีกเคยดิ
เคยไหม กระโดดพุ่งลงไปเลยอ่ะ
ไม่ใช่คันคลองไง
อ่า
บ้านอยู่ชนบทอะคันคลองแล้วก็เอาดินไปสไลด์สไลด์
อ่า อ๋อทำขี้โคลนสไลด์เลยสไลเดอร์
อ่า ปื๊ดลงมาเป็นไง
มาสนุกไหมล่ะเจ็บ
โอ้โห หอยสิ
อ๋อ ตอนนี้ทำได้ไหม
<laughs> ตอนนี้ไม่เอาแล้ว
อายุเยอะแล้วจะเจ็ดสิบแปดสิบแล้วก็ต้องระวังตัว
อ่า โอ้โหยังไม่ถึง
อ๋อยังไม่ถึงเหรอ แปลงนี้เท่าไหร่นะที่หนึ่งเราพูดไปยัง
สองจุดเก้าห้าล้านไง
เจ็ดไร่พอดีเลย
เจ็ดไร่พอดี
สองจุดเก้าห้า ล้าน
อ่า
ค่าโอนผู้ขายออกให้
เจ้าอ่าเจ้าของ
ค่ารังวัดเจ้าของออกให้
ใช่
อ่าไม่ชมอย่าเพิ่งต่อ
ใช่ครับ
คือยังไม่มาดูที่อย่าเพิ่งต่ออ่าเราพูดกันตรงๆอย่างนี้แหละบางคนเคยไหมรับโทรศัพท์ลดได้เท่าไหร่
อ่า มี
ผมเจอแบบผมอึ้งเลยอะ
เออ
อะไรเหรอเขาจะอะไรเหรอ
เออเขาซื้อปลาเค็มหรืออะไร
อ่าลดได้เท่าไหร่ไม่คุยเรื่องอื่นกันก่อนเราก็ไม่อยากจะคุยด้วย
เออแล้วแปลงแปลงไหนก็ไม่รู้
เราเรา ไม่รู้
เออ
ขึ้นมาลดได้เท่าไหร่คือสรุปเราซื้อที่กันเนี่ยยังไม่ต้องคุยอย่างอื่นเลยลดได้เท่าไหร่
เออ
งั้นแปลงนี้ที่หนึ่งบอกไปเลยหกล้าน
หกล้านหกล้านห้า
หกล้านห้าเอาเนี่ยหกล้านห้าเอาเปล่า
อ่า เออ
ลดได้เหลือห้าล้าน
เออ
เอาป่ะ
อ่ะ
เออแค่นั้นเองมันต้องมา
เออ
ดูรายละเอียดก่อนใช่ไหม
ครับ
มาหาข้อมูลกันก่อนราคาเนี่ย เข้าใจบางคนบอกถามเพื่อจะได้รู้ในการประกอบการตัดสินใจ
อ่ะ
มันคงไม่ห่างไกลจากราคาตั้งมากมายหรอก
ใช่
อ่าไม่ใช่ว่า สองจุดเก้าห้า เหลือ สามแสน
มันไม่ใช่แล้ว
อ่าเพราะฉะนั้น
เออ
จะได้จับไกด์ไลน์กันถูก
ครับ
อ่า
แล้วก็บางทียังไม่เห็นที่เลย
ต่อแล้ว
ต่อราคาแล้วก็จองแล้ว
อ่า
จองแล้วก็เงียบเลย
ไม่เอา
เดือนหนึ่งก็แล้ว
จองปากเปล่า
เออ
เนี่ยแปลงนี้ฉันชอบมากเลยนะจอง
อ่ะก็
แล้วก็เงียบเลย
ก็ผมก็รู้ว่าคุณชอบหลายคนเขาก็ชอบเขาก็อยากจะได้คุณบอกจองไว้แล้วเนี่ยแล้วคนอื่นก็จะมาทำไง
อ่า จองลมได้อะไรล่ะ
อ่าได้ล้มไปดิ
อ่าจองลมก็ได้ลม
อ่า
จองเงินก็ได้ที่
ครับ
อ่าแต่อยากให้มาชมที่จริงก่อน
ใช่
ที่รถอะไรอ่ะ
เอ๊รถเวทีคอนเสิร์ตเวทีคอนเสิร์ต
ไหนไหนไหนเนี่ยนะ
อ่า
ลูกทุ่งอะนะ
ลูกทุ่งลูกทุ่ง
โอ้โห
จะมาตั้งเวทีที่ไหนแล้วเนี่ย
ดีนะเขาไม่แจกจอดไว้แจกนำบัตรพิษอึ่งอะ
อ่า
เอาไปร่วมคณะด้วยเลย
แต่
หมอลำ
<laughs> ทำไมเขาเรียกหมอลำอ่ะหมอทำไมไม่อยู่โรงพยาบาลเว้ย
ก็สงสัยว่าออกมาจากข้างนอกไงออกมาลำแล้วก็เลยเอาไปเป็นหมอลำซะเลย
เออ
เกี่ยวไหมเกี่ยวไหม
อ๋อ ไม่มั่นใจ แล้วหมอที่ตายตายเนี่ยหมอลำซิ่งใช่ไหม
ขับรถไง
อ๋อ
อ่าหมอขับรถลำไปด้วยแล้วก็ซิ่งรถ
ขับรถ ขับรถเร็วนะ
อ่าเราเรียกหมอลำซิ่ง
อ๋ อ
มันเป็นเรื่องที่น่าพื้นฐานหมอลำซิ่ง
เออ <laughs> มันเรื่องไม่น่าถามด้วยสิ
อ่ะไปที่อื่นเราเดินต่อกันเลย
<laughs> ถามอะไรกันไม่รู้ไงหมอลำซิ่งอย่างนั้นเออ
อืมไปถามพี่ที่นี่กลับบ้านไม่ได้นะ
<laughs> ใช่สิ
จมเลยนะ
<laughs>
วันนี้ทำไมใส่เสื้อสีส้มอ่ะ วันนี้มันศุกร์นะ
อ้าว ผมนึกว่าวันพฤหัสเนี่ย
เอ้า
<laughs> หลงวันแล้ว
แม่บ้านซักเสื้อผิดให้ ผิดสี
<laughs> มันมีสีฟ้าสีส้มสีเหลือง
เจ็ดวันเจ็ดสีอ่ะ
สี อ่ะ
อ่า
ก็นึกว่าวันพฤหัสวันนี้
อ๋อวันนี้วันศุกร์วันนี้มันเรารีวิววันศุกร์ที่สี่เนาะโอ้สวยเหมือนกันนะเนี่ยที่อึ่ง
<laughs> ทำวันผิดแล้ว
มั่วแล้วอย่างนี้ข้อมูลในในแปลงนี้ไม่มั่วเหรอ
ไม่มั่วแปลงนี้เป๊ะเลย
เอาทวนใหม่ที่ตกลงมันกี่ไร่นะ
อ่ะ เนื้อที่เจ็ดไร่อยู่ที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี
อ่าราคาสองจุดเท่าไหร่นะ
เก้าเก้าห้า
ไม่เอาไม่ใช่หกล้านห้าเหรอ
ไปอันนั้นคือ กวนประสาทไอ้ผู้ชมที่ชอบต่อไง
อ๋อ
เออ
เอ๊ะนี่ที่พูดอย่างนี้นี่ เอฟ ซี ด่าที่อื่นแล้วเอ๊ะใครจะไปกวนประสาทที่อื่นไม่มี
เอานะผมมีกันแล้วกันเนี่ย
อ่าอ่าโอ้ยมีมี เฮ้ยเขามองหน้าที่อื่นอ่ะ
<laughs> แล้วมองแล้วก็ยิ้ม
เหรอ เขามองแล้วหัวเราะทำไมอ่ะ
<laughs>
น่ะมีแต่คนมองหน้าที่อื่น
เออ เออ
ที่อื่นมี เอฟ ซี ถามมาเยอะเลยเอ๊ะช่วงนี้ <coughs> พอที่อื่นดังแล้วมีคนทำแบบที่อื่นเพียบเลยแต่งตัวเหมือนกันเลยที่อื่นมีความคิดยังไงบ้าง
มีป่ะมีเนาะ
มีมีมี
เออผมว่า มันแล้วแต่นะความมั่นใจของใคร
อ่า
ของของคือเขามั่นใจเออทำอย่างนี้ ดูดี
อ่าอ่า
อ่า
ก็คือเป็นสไตล์ใครสไตล์มันเปรียบกันไม่ได้
อ่า ครับทำให้คนมีความสุขอ้าวเอาทำไปเถอะ
อ่า ก็ทำไปเถอะอ่าบุคลิกใครบุคลิกมันอย่างที่อื่นนี่
ครับ
ดำๆอย่างเงี้ยมีใครจะเลียนแบบได้ไหม
ออกไปตากแดดกันแถวเลยนะ
อ่าทุกคนโอ้อยากดำแบบที่อื่นมีที่หนึ่งเป็นไอดอลไม่ต้องทำอะไรกันแล้วออกมาตากแดด
อ่าแต่ว่าบางคนเขาขาวแล้วตากแดดพอลา มันมันดำก็จริงอะแต่เวลากลับไปแล้วมันก็จะขาวเหมือนเดิมมันก็จะไม่ถาวร
อะไรอย่างที่อื่นอ่ะ
มันถาวรแล้ว
ถาวร
ครับ
อ่าแบบเขาเรียกดำดำแล้วดำอีก
ดำแล้วดำอีก
ดำฝังฝังเนื้อใน
ฝังกระดูกเลยละ
อ่าฝังกระดูกเลยอ๋อ
อ่า
นี่เลยทำให้ที่หนึ่งมั่นใจว่าไม่มีใครจะก๊อปปี้ได้
อ่าก๊อปปี้สีผิวเนี่ยผมว่าก๊อปยาก <laughs> ครับ
อ่าอย่างอื่นก๊อปได้แต่สีผิวนี่ก๊อปไม่ได้ อ่านี่คือเป็นเคล็ดลับของที่หนึ่งนี่เอง
<laughs>
นี่นี่หมุนหลายตัวหลายรอบแล้ว อ่ะไปเดินข้างล่างสักหน่อยที่อื่น
อ่าว่า
ปัจจุบันเขาปลูกอะไรเนี่ย
ข้าวโพด
ทำไมเขาถึงปลูกข้าวโพด
เขามีทุนจะปลูกข้าวโพดเขาคงจะปลูกมันสำปะหลังไม่ได้อย่างเงี้ย
เพราะอะไรข้าวโพดมันดีกว่า
อ่าข้าวโพดราคาดีแล้วก็
อ๋อ
อันนี้คือตลาดเขามีอยู่แล้ว
อ่าเขามีตลาดรองรับแถวนี้ก็เลยปลูกกันเยอะ
อ่า ใช่
ฝั่งตรงข้ามปลูกอะไร
มีข้าวโพดมีอ้อยบางส่วนอ้อยคือนิดเดียว
อ่ายำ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 แถวนี้ก็จะมีปลูกข้าวโพดปลูกมันสำปะหลังปลูกอ้อย
อ่า ครับ
ถั่วลิสง
ครับถัดไปจะเป็นอ่าแหวกแนวนะมะละกอ
นู่นนะนะ
เนี่ยเนี่ยเขียวๆเนี่ย
นู่นนู่นไร่นู่นมะละกอ
มะละกอแล้วก็เป็นกล้วย
ถุงล่ะเอามาเปล่า
ถุงไม่ได้มาวันนี้
โอ้อดอีก
อ่า
ปกตินี่เรานี่จะถุงใส่รถกันเต็มเลย
ครับเพราะมาเช้าไปจังหวัดกาญเลยใส่มาสี่ห้าโลแล้ว
สี่ห้าโลแล้วไปปล่อยที่ไหน
อ่า เอากลับบ้านดิ
เอากลับไปกินบ้าน
อ่า
อ้าวไม่นึกว่าไปปล่อยตลาด
<laughs> ไม่ใช่
ปกติเคยที่เคยจับหมาจับแมวข้างถนนไหม
มัน มีแต่คนเอามาปล่อยนะ
เอามาปล่อย
เออ
เคยเอาไปกินไหม
สองครั้งโอ้ยคนไม่ได้คนกินหมาอะไรหรอ <laughs> ไม่เคย
ไม่เคยใช่ไหมไม่เคยอ๋อ
เคยแต่ว่าเออจับมันเอาไปเลี้ยงแต่ว่ามันก็ไม่อยู่กับเราอะ
อ๋อทำไมอ่ะมันกลัวหรืออะไร
มันน่าจะกลัว
อ๋อ
ไม่ใช่พอไปอยู่บ้านเราวันทั้งวันมันก็หนีแล้ว
หนีแล้ว
เออมันไม่คุ้นไง
มันมันคิดอะไรของมันปะ
มันน่า
ไปอยู่ที่อื่นดีกว่า
<laughs> เออ
อยู่นี่น่ากลัว
มันไม่ใช่แล้วคือเราไม่มีเวลาดูแลมันด้วย
อ๋อแล้วไม่มีเวลามันก็เลยไม่ติดเราก็ไปอยู่บ้านอื่น
ใช่
ไม่หรอกขับรถมาเห็นหมาเต็มเลย
อ๋อ
แถวนี้หมาเยอะ
คือไม่นิยมกินไง
ไม่นิยมหรอไม่ได้ถามด้วยเห็นที่อื่นว่าหน้าตาอย่างนี้จะกินหมาแมว
<laughs> โอ้ยกินข้าว
ไม่เคยนะเป็นคนเอ็นดูนะหมาเอ็นดูสัตว์เนาะ
อ่า ครับ
นี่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 ดูวิวนี้นี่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 
นี่ ถนนเนี่ยก็ไว้ทำไอ้ขึ้นลงเวลาเก็บข้าวโพด
เป็นถนนในที่เรานี่แหละ
อ่า
อ่า ที่อื่นนี่ดูอย่างเงี้ยมันเหมือนไม่ได้สูงนะแต่มันสไลด์มัน slope
อ๋อ ใช่ไหม
อ่า
อ่า
มันเลยดูสูง
ครับ
ประมาณสักเมตรกว่า
ไม่ก็ขวาได้
อ่าข้อเสียแปลงนี้คือมีอันเดียวคือต่ำกว่าถนนเมตรกว่า
ใช่
อย่างอื่นดีหมด
ไฟฟ้าตรงข้ามนะไฟฟ้าเอาไฟตรงข้ามดึงเข้ามานะ
เนี่ยนะ
อ่าปักเสาฝั่งเราโป๊ะต้นหนึ่งจบเลยจบเลย
ลงเลยอ๋อ
ปลาปลาก็มีเลาะถนน
เรียบร้อยอยู่นี่อยู่ได้เลยไฟฟ้าอินเทอร์เน็ตประปา
เรียบร้อย อ่า อ่า
เราไปส่งท่านผู้ชมใต้ต้นไม้ไหม
ต้นไหนอีกอะ
นั่นน่ะต้นนู้นต้นนู้น
ต้นไผ่เนี่ยนะ มันมีหน่อมันมีหน่อไหม
ไผ่ป่ะ ไปดูกันปกติที่อื่นนี่เคยกินใบไผ่ไหม
อ่า ไม่ใช่หมีโคล่าไม่ใช่หมีอะไรนะ
มีแพนด้า
หมีแพนด้า
ไม่เคยใช่ไหม
ไม่เคย
อ๋อ
เฮ้ยแต่ไผ่มันกินได้นะยอดมันนะ
อร่อยอร่อย
อ่ามันออก ไม่ใช่หน่อนะยอดมันยอดอ่อนๆนะเป็นใบนะ
เอาไปทำอะไรกิน
เคี้ยวเล่นๆเนี่ยใบมันก็ออกหวานๆหน่อยๆอ่า
กินเปล่าๆนี่นะกินดิบๆนี่นะ โอ้
แต่หน่อมันก็ไปต้มไปลวกไปดองอะไรก็แล้วแต่
มันมันทำอะไรได้เยอะเนาะ
อ่า
เนี่ยที่อื่นวิวเนี้ยสวยจังเลย นี่นี่นี่มีรถด้วยนะ
รถมีดิ
เหมามาปะเนี่ย
ไม่เหมาครับในรถอบต
รถธรรมชาติรถในพื้นที่
อ่า
อ๋อ เดี๋ยวนี้เราเลิกกันนะไม่เหมาแล้วนะ
ไม่เหมาแล้วพอแล้ว
เมื่อก่อนเราสร้างภาพวิ่งมาวิ่งผ่านไปหมดเลยนะ
เมื่อเช้าห้าร้อยไปแล้ว
ห้าร้อยกี่คัน
ห้าคันคันละร้อย
ห้าร้อยห้าร้อยวิ่งวิ่งกี่รอบ
วิ่งคนละรอบพอบอกเอารอบเดียวนะ
อ๋อสร้างภาพกันน่าดูเลยช่วงนี้
เออ เออพอมาพักมาก็เต็มไปทีนี้
<laughs> ข้าวโพดนี่ถ้าใครซื้อนี่เราเขาเก็บสักหน่อยเนาะ
เก็บซะหน่อย
แป๊บเดียวก็โตแล้ว
เต็มที่ไม่เอาเฮ้ย ทั้งเก็บทั้งเกี่ยวทั้งอะไร เอาตั้งกระปลูกเนี่ยสามเดือนนะ
อ่ะเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ได้แล้วนี่หมดไปเกือบเดือนแล้วนะ
เออ
อ่าเดี๋ยวก็เก็บเกี่ยวแล้วเนี่ยวิวที่สวยนี่เลย
แล้วมันโตไวนะ
ข้าวโพดเนี่ยนะ
ใช่
อืม มองไกลๆเหมือนสนามหญ้าเลยนะ
อ่าเสมอ
เนี่ยพอมาโตแล้วมันก็เป็นแบบฝั่งนี้นะ
ครับ เสมอกันกริบเลยไหม
อ่าเท่ากันเลยสวยกันเลย เขาผูกโบสีแดงทำไมที่
เขาจะแบ่งเป็นล็อกไงจะรู้ว่าเออล็อกนี้ทำรูดแล้วทำอะไรแล้วเนี่ยเขาจะ
อ๋อแบ่งเป็นช่วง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 
อ่า
เอ๊ะที่รู้ได้ไง
ถามเขา
ถามเขา
อ่าแต่แต่เราเรื่องการทำนี่เราไม่รู้หรอก
โอ้โห อ่าเราไม่ง่ายๆเลยเราอยากรู้อะไรเราก็ถามเขา
อ่า เนี่ยเขาก็เดินปุ๊บ
อันนี้ไม่เกี่ยวไม่ใช่ถนนนะในพื้นที่มันเป็นพื้นที่เราใช่ไหม
อ่าเวลา เก็บข้าวโพดเนี่ยก็รถจอดนี่เลยก็ไปจอดบนถนนมันก็เกะกะ
มันก็ที่เราปกตินี่แหละแต่เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้ปลูกข้าวโพด
อ่า ครับ
แค่นั้นเอง ไปไปดูกอไผ่กัน
ถ้าเราไปเก็บข้างในนู้นเราจะแบกออกมาโอ้โหก็หนัก
ไม่ไหวใช่ไหมเขาก็เลย
เออก็ต้องเอารถไปจอด
ทำแบ่งแยกนี่มีรถด้วย
ใช่
อันนี้รถอะไรเนี่ยที่หนึ่ง
อ๋อรถถัง
รถถัง
ครับ
ถังอะไร
ถังขยะ
เนี่ยนะโอ้โหทำไมสวยจังอะ
<laughs> เออ รถคันนี้ดีนะ
ทำไม
ไม่ขาดแคลน
ทำไมอะ
อ่ะเขาเอาทำไอ้โลโก้แคนไฟไว้น่ะ
อ๋อแคนติดรถเลย
<laughs> เออ
โอ้คิดได้ไงเนี่ยอบตป่ะ
<laughs> ไม่ ไม่ขาดแคลนเออใช้ได้เลยเนาะ
เออ ขยะเต็มคันเลยแถวนี้แสดงว่าการ
<laughs>
ดูแลของเขาดี
ดี
อ่าการใส่ใจใส่ใจแม้กระทั่งรถเก็บขยะ
อ่า ขยะรถขยะดูสวยนะ
อ่าแสดงว่าอย่างอื่นก็ดูดีหมด
ใช่
อ่านี่เป็น มองมุมกว้างๆอะไร
เออมีไม่ดีอยู่อย่างเดียว ทิศอื่นนี่นะ
ไม่ดีใช่ไหม
<laughs> เข้ามาพื้นที่เขาเนี่ย
อ๋อ <laughs> เราเข้ามารีวิวให้เขา
<laughs> อ๋อ
ในกอไผ่นี่มีผึ้งไหมที่
จะเอาอีกแล้วเหรอ
ปกติกอไผ่มันจะมีผึ้ง
หูยังไม่หายอื้อเลยวันนั้นนะ
ที่อย่างนี้ไปไหนก็มีแต่ศัตรูเนาะหมูหมากาไก่นี่ทำร้ายเต็มไปหมด
<laughs> ใช่ แต่ไปเจอกับคนเอ้ยคนทำไมรักผมจัง
เออแปลกจังเลย
เออ
คนนี้เอ็นดูคนนี้อุปถัมภ์
เออ
แต่หมานี่เจอหน้าไม่ได้
ไม่ได้เลย
วัวนี่ขวิดทันที
ใช่ โห
เป็นเพราะสีเสื้อป่ะ
น่าจะใช่นะ
สีเสื้อไม่ถูกโฉลกกับสัตว์
เออ ไหนดูดิ
มีไหม
มันถ้ามีมันก็ต้องอยู่ลึกๆแหละ
เอาไม้ฟาดดิ
โอ้โหถ้ามันแตกมาล่ะ แดดเย็นดีนะสบายดีจังเลย
ใบไผ่เนี่ยเวลามันปลิวลมพัดมันจะเสียงดังเนาะ
อ่า
เนี่ยเดี๋ยวเราจะหมุนส่งท่านผู้ชมตรงนี้แหละ
ตรงนี้เนี่ยไม่ต้องไปไกลหรอก
เนี่ยตรงธงเนี่ยนะ
เนี่ยหลักเขตเนี่ย
อ่านี่ตรงธงนี่นะ
โอ้โหพ้นจากป่ามาลมเป็นไง
โอ้ดูดิดูเสื้อที่หนึ่งดิ
อ่า
อ่ะเดี๋ยวเราพูดกันอีกครั้งหนึ่งก็คือจากที่ที่อื่นยืนเนี่ยไอ้ธงชมพูเนี่ยปลาแรมปลาแรมเนี่ยนะออกไปถนนเนี่ยกี่เมตรนะที่อื่น
เนี่ย ประมาณหกสิบกว่าเมตรเจ็ดสิบเมตร
อ่า
นะ
แล้วก็ยาวหมดเลยไอ้ต้นข้าวโพดที่ต้นต่ำๆเนี่ย
ประมาณร้อยเมตรอ่ะเนี่ยเบิร์งเนี้ย
หมดเลยสี่เหลี่ยมนี่เลย
เจ็ดไร่เนี่ย
อ่าไอ้ดินนี่ไม่ใช่
ไม่ใช่
อ่าไปสุดต้นใหญ่แค่นั้นเอง
ครับ
แล้วก็จะได้อย่างนี้เลยเนี่ยเนี่ยมุมนี้เลย
อ่า
ปลูกบ้านตรงไหนดีที่หนึ่ง
ปลูกบ้านผมเอา
ที่อื่นวัวมองอ่ะ
อ่ะไม่เป็นไรมองกันมองไป
มันหยุดกินหญ้ามันมองกันเลยอ่ะ
<laughs> มันไม่กล้ามาหาเราหรอกวันนี้
ทำไมอ่ะ
เขาเอาลวดกั้นไว้
อ๋อเอางี้เราก็เก่งกับมันได้ดิ
อ่าเราเก่งได้ตอนนี้
อ่าเราเก่งได้ขู่มันได้เพราะมันมาไม่ได้
อันไหนถ้าเป็นที่โล่งแล้วต้องหนีมัน
อ่าเราต้องหลบมันเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันขวิดเรา
อ่า นี่บ้านปลูกริมนี้ดีกว่าเนี่ย
มุมนี้เลยนะ
อ่า
อ่า
ปึ๊บแล้วก็จะได้มองมองไกลๆ
มองวิวมองวิว
อ่ามองวิวไกลๆ
อ่าแล้วบางคนบอกฉันไม่อยากซื้อดินอ่ะมันแพงทำไง
เอาก็ขุดสิขุดสระลูกหนึ่งเลยปุ๊บเอามาถม
ขุดตรงนี้เลย
อ่า
เอาไว้เก็บน้ำ
ใช่
สบายเลย
หรือถ้ากลัวโอ้รอปีนึงน้ำฝนกว่าจะมาขุดเจาะบ่อบาดาลอีกลูกหนึ่ง
สบายเลยไว้เติมในบ่อ
เติมไปเรื่อยๆ
อ่า
อ่า
นี่ที่อื่นอยากให้มองเห็นตรงนี้ยังเลย
เป็นไงล่ะ
นี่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 
เนี่ยเสียงไผ่เนาะเสียงมัน
ใครอยู่ข้างในเปล่าเขย่าเปล่า
ไม่มีใครจะขึ้นไปยอดไผ่แล้วเออ
อันนี้ธรรมชาติเลยใช่ไหม
ธรรมชาติเขา
ลมสู้เลยร้อนแต่เย็น
อ่า
อ่า
ลมมันเข้าไง
สบายเลย
สบายสบาย
ที่นอนตากอ่าอะไรเรียกตากแดดอาบแดดตรงนี้ไหม
พอเหอะสิผิวจะขนาดนี้ไปอาบแดดอีกเหรอ
มันจะได้ดำไปนี้หน่อยสร้างเอกลักษณ์มันมีรถวิ่งด้วยที่เอง
โอ้ ย กลับไปบ้านหลานทำไมบอกว่าไม่ใส่แขนไอ้ปอกคงปอกแขนมั้งลุง
อ่าแล้วทำไมตอบว่าไง
เอามีตังค์ซื้อ
ไม่มีตังค์ซื้อแค่นั้นเองก็ฝาก เอฟ ซี ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากไว้ด้วยแป้งครีมทาผิวปลอกแขนหมวก
อ่า อ่า อ่า
เสื้อกางเกงรองเท้าเอาอะไรอีก
พอพอซื้อเองเหอะ
อ๋อ นึกว่าที่ฝากคือจะขอเขา
อ่าไม่เป็นไรนะครับก็
อ่ะ
สร้างความสุขความสนุกสนานให้กับท่านผู้ชม
เป็นงานของเรา
นะเป็นงานของเรา
อ่ากับแปลงนี้เจ็ดไร่เป๊ะ
อ่าสองจุด
สองจุดเก้าห้า
เก้าห้า
อ่าแต่ถ้าถามว่าแปลงนี้ราคาเท่าไหร่ลดได้เท่าไหร่
อ่า
หกล้านครับ
หกล้าน
อ่าทันทีเลย
ลดได้ห้าล้าน
ลดได้ห้าล้านอ่าเห็นไหมได้กำไรเลยลดได้ตั้งล้านหนึ่ง
อ่า อ่า
อ่าโอเค
ที่ไหนได้หลอกซะแล้ว
แปลงนี้ชอบกดอะไรพิมพ์อะไร
แปลงนี้กด เจ็ดเจ็ดเจ็ดเพราะแปลงเจ็ดไร่ไงจะได้ทำง่ายๆ
อ๋อเจ็ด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 อ่าใครไม่พิมพ์มาแสดงว่าดูไม่จบ
อ่า ดูไม่จบ
อ่าใครพิมพ์มานี่ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเลย
ร่ำรวยครับผม
แล้วมีคำถามอีกอันหนึ่งก่อนจากลากัน
ถามมา
เอฟ ซี บอกอยากเจอหน้าที่อื่นทำไง
มาดิมา
แค่นั้นเอง
เออมาเจอกัน
มาเจอกันนะเจอช่างอื่น
นัดกัน เออนัดเจอกันจะไปดูเจ็ดไร่นะ
อ่า
อ่าวัดเขาดีสลักมาเลยเดี๋ยวผมจะมารับ
อ่าบางคนมีคำถามอีกอันหนึ่ง
ครับ
เอ๊ะฉันกลัวที่อื่นฉันไม่เคยฉันเป็นผู้หญิงคนเดียวมาควรจะทำยังไง
มาเถอะเอาอบตเอาตำรวจมาด้วยก็ได้
เอามาด้วยเลยเอาตำรวจมาด้วยเลย
เอามาด้วย เออ
ผมก็เลยแนะว่าเอาผู้ชายลำๆสักเจ็ดคน
โอ้โหคนเดียวผมก็อยู่แล้ว
อ่ามามาช่วยรุมกระทืบที่หนึ่งถ้าที่หนึ่งแอะนิดเดียวก็กระทืบได้เลย
ไม่พูดเลยนะ ชี้อย่างเดียว <laughs> แล้วจะรู้กันไหมเนี่ย
เอาเอาเอาที่อื่นไม่มีภัย
ครับ
อ่าเป็นคนน่ารักสำหรับทุกท่านใครจะชมที่อื่นก็พิมพ์มาได้เลย
ครับผม อ่า
คอมเมนต์มาได้เลย
ครับผม
ที่อื่นน่ารักจัง
อ่า
เสื้อสวยจัง
อ่า
อ่าน่ารักอ่าสีผิวสวยกับพิมพ์กันเข้ามา
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีโครงการแจกเสื้ออย่างนี้นะ ท่านท่านจะรับไหมเดี๋ยวครับมีโครงการอยู่
เมื่อไหร่ แจกฟรีหรือเสียตังค์
แจกฟรีให้ท่านเข้ามาชม
เอาอย่างนี้ไหมเราเอาโครงการขายที่ฟรีไหม
แจกเสื้อตัว
เสื้อเสื้อที่อื่นเนี่ยตัวเนี้ย
สองล้านสองล้านกว่าเนาะ
สองจุดเก้าห้า ล้าน
เอาไหม
เสื้อตัวเนี้ย
ตัวนี้เลยเอาไหม
ซื้อเสื้อปุ๊บ เอาที่ฟรีไป
โอนโอน อ่า
เอาป่ะ
เอาไหมเอาอ่า
อ่าไม่มีใครทำเอาเปล่า
ถอดเลยนะ
เอาเลย
เอา
เอาไว้แปลงหน้าดีกว่า
อ่า
สองจุดเก้าห้า ล้าน
ครับผม
อ่ากับเสื้อที่อึ่ง
อ่า
อ่าแต่เดี๋ยวแปลงหน้าได้เจอกัน
ครับผม
อ่ะไปเราก็เศร้าเย้าใหญ่กันถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอประทานอภัย
ครับ ครับ
ถ้าที่อื่นไปทำให้ เอฟ ซี รู้สึกไม่ดีก็
ขออภัยด้วย
ก็แล้วแต่ท่าน เอาไปไปขอให้ท่านมีความสุขเนาะ
<laughs> ครับ ครับผม
ชอบฝากพิมพ์เจ็ดเจ็ดด้วย
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากสวัสดีครับ ที่อึ่งรถอะไรอะ
ไม่ใช่รถถังนะนี่รถสิบล้อ
รถสิบล้อใช่ไหม
<laughs> รถถังแต่เมื่อกี้สวยนะ
อ่าไปเดี๋ยวเราไปดูกันมันอยู่ที่ไหน
อ่า หรือจะเข้า
จะไปนอนใช่ไหม
เข้าเข้าไปนอนในถัง <laughs> อ่า
อ่าเป็นไปถ่ายรูปกัน อ่าไปไปไปสวัสดีครับ
ครับ